เตอร์ เจริญพรคุณแมเทลคุณซูก้าคุณปามี่ คุณนบนะคุณลิลล่าคุณเอื้อมคุณเมมโมรี่ แล้วก็ทุกๆท่าน ที่เข้ามาในรายการพระไตรปิฎกยามเช้า วันอาทิตย์ต้นเดือนวันอาทิตย์ที่7สิงหาคมพุทธศักราช2565 EP ที่537แล้ว ก็ สำหรับตอนนี้ ให้ทุกท่านใช้เวลา25นาทีนี้ ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ในการชำระกายวาจาจิตของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จะได้ทำสมาธิไปพร้อมๆกัน จะได้แบ่งปันความเมตตาปรารถนาดี แล้วก็แชร์ความ สะอาดบริสุทธิ์ พลังงานสะอาด ที่แท้จริงอันเกิดขึ้นจากใจ ต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้หลับตาของเราเบาๆ แล้วก็ทำความรู้สึกตัวที่ ผ่อนคลาย คลายกังวลจากทุกสิ่ง เรื่องของคนสัตว์สิ่งของเราก็วางเอาไว้ก่อน เราจะเอาประโยชน์เรา ให้ชัดเจนที่สุด คือเอาประโยชน์ตนก่อน ที่จะไปถึงประโยชน์ท่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำเพื่อตัวเราเอง ทำเพื่อใจของเราเอง จากนั้นก็สังเกตลมหายใจเข้าออก ลมที่ผ่านเข้าไปสู่ร่างกายของเรา หายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกเราก็รู้ ลองสังเกตความสงบนิ่งที่มีอยู่ เรารู้ตัวแล้วก็ย้อนจิตกลับไปอยู่ ที่ก้นบึ้งของใจ คือปลายสุดของลมไปหยุดที่จุดไหนเราก็เอาใจไว้ที่ตรงนั้น อย่างสบายๆอย่างผ่อนคลาย แล้วก็มาพิจารณากายทั้งหมดทั้งมวลของเรา กายที่ยาวมาหนาคืบกว้างศอก ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา อย่าลืมว่าชีวิตเป็นของน้อย เราไม่ สามารถที่จะอยู่ยงคงกระพัน เป็นอมตะ ท้ายที่สุดก็ต้อง เสื่อมสลาย ท้ายที่สุดก็จะเสื่อมสลาย เพราะฉะนั้นจงรู้ตัว แล้วก็ทำความเข้าใจว่าชีวิตเป็นอย่างนี้ เรามีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เรามีความแก่เป็นธรรมดา เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา คือที่เราแก่กันทุกวันทุกวันเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดา ต้องทำใจ ที่เราเจ็บป่วย ทั้งหิวกระหาย ขับปัสสาวะอุจจาระโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง แม้นี้ก็เรื่องธรรมดา คือมันแก้ไม่หาย เมื่อใจของเรานั้นย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว เข้ามากายในกาย กายในกายนี้หมายเอาผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ที่อยู่ภายในร่างกายยาวานาคืบกว้างศอกนี้ ให้เราพิจารณาคือทำความรู้สึกนึกถึง อวัยวะต่างๆภายใน เท่าที่เรานึกได้ วิธีการนี้นี่แหละ จะทำให้เราคุ้นกับการย้อนจิตไปอยู่กับตัวของเรา พอเราคุ้นเคย ว่านำใจย้อนกลับมาได้อย่างนี้ ขั้นต่อไปของเราก็คือฝึกหยุดฝึกนิ่ง เมื่อเราหยุดนิ่งเราสังเกตสภาวะใจที่ย้อนกลับเข้าไปอยู่ภายในตัวอย่างสบายสบาย เราก็นิ่งอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าหากใครที่ฟุ้งแล้วก็รู้ตัวแล้วก็เราก็ดึงจิตของเรากลับมาใหม่ ถ้าหากว่าฟุ้งมากเกินไปแล้วก็ปรือตา ลืมตาขึ้นมานิดหนึ่ง เป็นการรีเซ็ตใจ set zero ไปที่จุดเริ่มต้นไปที่จุดศูนย์ใหม่ จากนั้น เราก็ทำสมาธิของเราอีกครั้ง โดยที่เราไม่ต้องไปกังวล ให้ความรู้สึกของเรานั้นผ่อนคลายเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องราวอะไรใดๆ ไม่ต้องไปกลัวว่าสมาธิจะหายไป เพราะเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อย่างง่ายๆทุกครั้ง เราไม่ต้องกังวลนะ วันนี้ จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ดีที่สุด ที่เราสามารถอยู่กับความสงบ อยู่กับที่พึ่งภายในของเรา จะเป็นที่พึ่งที่เราเคารพ เลื่อมใส ศรัทธา เราก็นึก ที่พึ่งนั้นไว้ที่กลางกาย นึกอย่างสบายสบาย ถึงนึกไม่ออก ก็ไม่เป็นไร จะเป็นแค่ความรู้สึกที่เรานึกถึง เป็นความรู้สึกที่นิ่งๆ ที่เรานึกถึงก็ได้ เมื่อใจของเรานิ่ง เมื่อใจของเราคลาย เมื่อใจของเราหยุด เราก็ประกอบความเพียร อย่าไปท้อแท้ อย่าไปละทิ้ง รักษาใจเราให้นิ่งเฉย โลกนี้จะเป็นอย่างไรก็ช่าง แต่เราจะอยู่ กับเนื้อกับตัวอยู่กายของเรา หรืออยู่ที่ศูนย์กลางกาย ปลายสุดของลมหายใจของเราไปสุดที่จุดไหน เราก็เอาใจไว้ณจุดนั้น แล้วก็ทำใจให้ มีชีวิตชีวา มีความสดชื่น มีความผ่องใส วางใจของเรานิ่งๆวางใจของเราใส เราอาจจะนึกถึงหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า เป็นบริกรรมนิมิต เราอาจจะนึกถึงน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า นึกไว้ที่กลางกายนั่นแหละ ให้เหมือนกับเราได้ประคองชีวิต ประคองชีวิตของเรา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเปรียบเทียบอุปมาเอาไว้ว่าชีวิตของเราเหมือนหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า เราก็นึกมาตั้งไว้ที่กลางกายนี่แหละ แล้วก็ทำความรู้สึก เหมือนเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับหยดน้ำค้างใส ประหนึ่งว่าหยดน้ำค้างก็คือเรา เราก็เป็นหยดน้ำค้างนั่นแหละ เมื่อเราค่อยๆรู้ตัว หลับตาพลิ้มทำหน้ายิ้มยิ้ม แล้วก็สังเกตว่า สภาวะที่สงบที่มีอยู่ในใจของเรานั้น มีอยู่ เราก็เอาใจของเราไปนิ่งตรงนั้น มันจะมีความรู้สึกว่า เวลามันหายไปเร็ว อาจจะรู้สึกไปต่างๆซึ่งเป็นประสบการณ์ในการปฏิบัติสมาธิ ก็ให้ระวางเฉย แล้วก็ปล่อยวางซะ เราแค่รู้ คือรับรู้แต่ไม่ต้องรับไว้ รับรู้ด้วยการสังเกต แล้วก็มองข้ามไป ในการทำใจเฉยๆในทุกๆสภาวะเลย จะเป็นสิ่งที่เราพอใจไม่พอใจ เช่น เป็นความรู้สึก ตื่นตัวมีความสุขมีปีติ ก็ให้เรานิ่งๆเฉยๆยอมรับสภาพ ความเป็นไปแล้วก็ธรรมดาของมันอย่างนั้น หรือ จะเป็นความรู้สึกที่เราไม่พึงใจ เช่น จิตของเราไปฟุ้งเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วก็ย้อนดึงกลับมาไม่ได้สักที ก็ให้เราเฉยๆเช่นเดียวกัน คือวางอุเบกขา โดยที่เราไม่ต้องไปเอากำลังไปพยายามบีบบังคับ เพื่อให้ใจอยู่นิ่ง เพื่อให้ใจสงบ เราทำได้แค่เพียงในการปล่อยวาง ผ่อนคลาย แล้วก็ให้ใจของเรานั้นหยุด เป็นธรรมชาติที่สุด วางใจเรานิ่งๆอยู่กับหยดน้ำค้าง หรืออยู่ในกลางความว่าง เป็นความว่างเปล่า แล้วก็ไม่ต้องรับเรื่องราว คือรู้แต่ทำเป็นไม่ชี้นะ ไม่ไปชี้ไม่ไปสะกด ไม่ไป control ไม่ไปพอยเรื่องราวต่างๆ คือรู้แต่ไม่ชี้ วางใจเป็นกลางๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เรื่องราวที่เกิดขึ้น เดี๋ยวจิตมันก็จะสงบ สงบจนกระทั่งไม่อยากที่จะทำอะไร ไม่อยากพูด ไม่อยากคิด คือเฉยๆไปอย่างนี้ แล้วก็หลับตาพลิ้มทำหน้ายิ้มยิ้มเบิกบาน นี่สมาธิเป็นของง่ายๆ พอความเบิกบานความแช่มชื่นมันเกิดขึ้น ใจมันพร้อมจะสงบอยู่แล้ว คือไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปบังคับ ใจเขาพร้อมที่จะหยุดนิ่งสงบอยู่แล้ว แค่เราสังเกตสภาวะที่สงบนิ่งนั้นให้เป็น ลองดูนะ ลองหลับตา แล้วเราก็สังเกตความนิ่งเฉย ในสภาวะ แวบแรกที่เราหลับตานั่นแหละ จากนั้นก็ค่อยๆประคองจิตประคองใจ แล้วก็ทำให้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นแหละ ไม่ give up ไปซะก่อน เมื่อเรารักษาใจของเรานิ่งๆนานๆต่อจากนี้ไป วันนี้เราจะได้นึกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะ หรือแบ่งปันความดี แบ่งปันสภาวะจิตที่สดชื่นแจ่มใส เป็นอารมณ์ที่เราปรารถนาดี มีเมตตาแก่สรรพสัตว์ และก็สรรพสิ่งทั้งหลาย อย่างไม่มีประมาณ ประหนึ่งว่าเรานั้นเป็นเหมือน ดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่าง แล้วก็ประกายแสงไปทั่วทิศทั่วทางรอบตัวอย่างสบายสบาย โดยที่เรานั้น ไม่ต้องกังวล ในเรื่องราวอะไรต่างๆ เรานึกแผ่เมตตาไปโดยที่เราก็ไม่ต้องใช้แรง ไม่ต้องใช้กำลังความคิดจากสมอง ให้เป็นแค่ความรู้สึกสำนึกลึกๆ เป็นความรู้สึกสำนึกลึกๆที่อยู่ในใจของเรา พอเรารู้ตัวแล้วก็มีความรู้สึกสำนึกลึกๆในใจ เราก็วางใจของเราเฉย วางใจของเรานิ่งๆ พอเราวางใจของเรานิ่งๆ แล้วก็นึกแผ่เมตตา ให้ขยายไปโดยที่เรา ไม่ต้องไปบังคับ ให้เป็นแค่ความรู้สึกที่ สบายที่เราจะขยายไปได้ เราก็ใช้เวลาในการแผ่เมตตาไปอย่างอิสระ โดยที่เราไม่ต้องไปนึกไปกะไปเกณฑ์ เหมือนร่างกายของเรานั้นขยาย เป็นอันหนึ่งอันเดียวไปกับ ธรรมชาติรอบตัวของเรา ให้ความรู้สึกขยายซึมผ่านอณูของบรรยากาศ และให้ความรู้สึกเมตตาปรารถนาดี ขยายไปประหนึ่งว่าเป็นปรมาณูแห่งความ เมตตา เป็นปรมาณูแห่งความสุข ความสงบ ที่ขยายต่อไปโดยที่ เราไม่ต้องนึกไม่ต้องกะเกณฑ์ จากนั้นเราก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการนึกอธิษฐานจิต ประจำวันของเรา ในขณะที่ใจของเรากำลังโล่งๆนิ่งๆ แล้วก็นึกอธิษฐานเป็นอธิษฐานบารมี ให้กายวาจาใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ และดำเนินชีวิตไปด้วยความสะดวกสบายราบรื่น ไม่มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้น ให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี ให้มีอายุขัยยืนยาว ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย มีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใส แสดงถึงร่างกายที่แข็งแรง มีความสุข มีกำลังกายกำลังใจ กำลังความคิดกำลังคำพูด แล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณ มีปัญญา ที่รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในศาสตร์ทั้งปวง ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม ให้เรานึกอธิษฐานตามความปรารถนา ซึ่งการอธิษฐานทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็ให้เป็นไปด้วยความ ที่จะเป็นไปเพื่อบุญเพื่อกุศล ให้เรานึกอธิษฐานจิต กันสักครู่หนึ่งนะ ต่างคนต่างอธิษฐานจิต แล้วก็ทำใจเราให้ใส ให้สว่าง ให้สงบ เมื่อเราอธิษฐานจิตเสร็จเราก็ทำใจของเรานิ่งๆ วางเฉย เตือนย้ำตัวเองว่าวันนี้เราจะประคองจิตของเราอย่างไร ด้วยใจที่สบาย เวลาเราพูด เราก็จะปล่อยแต่คำที่ประกอบไปด้วยความเมตตา ความปรารถนาดีแก่ผู้คน แล้วก็ต้องสงวนเวลาเอาไว้กับการซักซ้อม ซ้อมสติ ฝึกสัมปชัญญะของเรา คือในระหว่างวันก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ได้หลับตาสงบนิ่ง แล้วก็ระลึกนึกถึงสภาวะที่สงบ อยู่กับอารมณ์แห่งการภาวนานั้นนานๆ ให้ต่อเนื่อง แล้วก็ทำซ้ำๆบ่อยๆ คือให้เรานึกได้เป็นออโตเมติก เหมือนไม่ได้นึกด้วยซ้ำ จะมีความรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นเอง เพราะนั้นให้ฝึกทุกวันทุกวัน แล้วก็เตือนย้ำตัวเองให้มีแต่ความเมตตาปรารถนาดีที่จะแบ่งปันแก่ผู้อื่น สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ยินดีที่ทุกท่านได้มานั่งสมาธิพร้อมกันที่นี่ทุกวันทุกวันนะ